มีเหตุครูชาวฝรั่งเศสนะครับสอนภาษาใช่ไหม
ครับ
ไปหลอกตุ๋ยเด็กชายนะแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ดูเองเหตุเกิดขึ้น ที่กรุงเทพนี่เองนะคุณเติ้ลนะ
ใช่ครับ
อืม
เมื่อวานนี้ทางพลตำรวจตรีเสนิทสำราญสำรวจกิจครับผู้บังคับการตำรวจนครบาล1พร้อมกับตำรวจสน.ห้วยขวางนะฮะก็แถลงจับกุมนายเคอร์นอ
ครับ อืม
ชองกิสตอฟมารีจอสนะฮะเป็นชาวฝรั่งเศสวัย51
อืม
ปี
อืม
ก็เมื่อวานเนี่ยแถลงข่าวพร้อมกับโอ้โหของกลาง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กฮาร์ดดิสก์2ตัวกล้องวิดีโอ
ครับ เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะ
ถุงยางยากระตุ้นอารมณ์ทางเพศอะไรเนี่ยโดยไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยอินทามระ
อืมครับ
47 ย่านดินแดงเนี่ยฮะ
ครับ
ก็ทาง ท่านผู้การเสนิทเนี่ยบอกว่าการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากมีพ่อของเด็กชายอายุประมาณ 13-15 เนี่ยที่
อืม
เล่นกีฬาอยู่ในสนามกีฬาห้วยขวาง
อ๋อแถวดินแดงห้วยขวางแถวนั้น
มาแจ้ งทางเจ้าที่ตำรวจว่าลูกชายเนี่ยหายไปติดต่อไม่ได้
อืม ครับ
แล้วก็ประกอบกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปสืบทราบมาว่ามีชายชาวต่างชาติเนี่ยผิวขาวอายุประมาณ50กว่าเนี่ย มีพฤติกรรมชอบชักชวนพาเด็กชาย ไปกระทำชำเราในโรงแรมย่านนี้ก็เลยสืบทราบไปจนกระทั่งเจอโรงแรม
ครับ
แล้วก็เข้าไปตรวจในห้องก็พบตัวนายเคอร์นอเนี่ยอยู่กับเด็กชายในห้อง2คน
ครับ
อยู่ในห้องพักนะฮะก็ตรวจสอบก็เจอของกลางเป็นกล้องถ่ายภาพวิดีโออะไรเนี่ยมีภาพขณะกำลังร่วมเพศกับเด็กชายทั้งสองคน
อืม ครับ
ก็ไป เป็นเด็ก1ใน2เนี่ยเป็นคนที่พ่อแจ้งหายไว้
อืม
ก็นำตัวมาสอบสวน
ครับ
เจ้าตัวเนี่ยให้การรับสารภาพว่าปกติเนี่ยทำงานเป็นครูสอนวิชาฝรั่งเศสอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะ
อ๋อ
แล้วก็พูดภาษาไทยได้เล็กๆน้อยๆ เข้ามาไทยเนี่ยเมื่อประมาณ 1-2 ปีที่แล้ว
ครับ
เข้ามาเนี่ยก็ไปเดินที่สนามกีฬาห้วยขวาง
ครับ
ก็ไปเจอเด็กกลุ่มเนี้ย
ครับ
ก็อยู่เล่นกำลังเล่นกีฬาอยู่ก็เกิดอารมณ์อยาก
อยากร่วมเพศ
ร่วมเพศด้วยก็ทำทีเข้าไปตีสนิท
อืม ครับ
ด้วยการสอนภาษาก่อนสอนภาษาอังกฤษแล้วก็
อ๋อ
สอนฟุตบอล พอสอนเสร็จปุ๊บ เริ่มสนิทสนมกันก็เลยชักชวนผ่าน
อืม
Facebook
อืม
ให้ไปร่วมประเวณีก็พาไปที่โรงแรมแล้วก็ให้เงินครั้งละ800 ถึง 1,000 บาท
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการถ่ายวิดีโอเก็บไว้ เอาไปดูเองแต่เจ้าตัวเขาบอกนะว่าไม่ได้เอาไปขายต่ออะไรเอาไว้ดูเองเก็บไว้ดูเอง
อ๋อ เก็บไว้ดูเอง โอ้
ก็ ตำรวจตรวจสอบประวัติเลยเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมาเดินทางเข้าออกประเทศไทยเนี่ยเป็น10 ครั้งนะฮะ
อืม
แต่ละครั้งที่มาก็จะมาพักโรงแรมแถวห้วยขวาง 4-5 วันก็มาทำแบบเนี้ยแล้วก็กลับไป
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ครั้งล่าสุดก็คือเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วแล้วก็เพิ่งกลับมาครั้งนี้จนกระทั่งเจอ
อ๋อ แล้วมีเด็กตกเป็นเหยื่อหลายคนไหมเนี่ย
ก็ดูตอนนี้ตำรวจเขาจะไปตรวจสอบในฮาร์ดดิสก์ที่เจ้าตัวเก็บไว้มี2ตัวเนี่ยแล้วก็เครื่องในคอมพิวเตอร์อีกว่า มีเหยื่ออีกกี่คน
อืม
แล้วก็ไอ้พวกคลิปพวกนี้มีการเอาไปเผยแพร่ขายไปถ้ามีก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเบื้องต้นนี้แจ้งข้อหา2ข้อหาก่อน
อืม
เป็นพรากผู้เยาว์อายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดา
ครับ
ก็อีกอันนี้ก็กระทำชำเราเด็ก
อืม
อายุไม่เกิน15ปี
ครับ
ที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเนี่ยครับแล้วก็ส่งสน.ห้วยขวางดำเนินคดีต่อไป
อืม ถ้ามีผู้เสียหายไปเพิ่มแจ้งเพิ่มได้นะก็จะถูกดำเนินอีกเอาละครับ
ใช่ใช่ครับ